สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เดี๋ยวมาดูไพ่กันวันสุดท้ายแล้วสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะฮะในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นยังไงบ้างคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าสำหรับวีคนี้นะเป็นวีคที่ดีอีกวีคหนึ่งสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนาะเรื่องของงานเพื่อนร่วมงานการเปลี่ยนแปลงการรอคอยการได้รับโอกาสนะครับแล้วก็เรื่องอะไรที่รอและคาดหวังของคนที่เกิดวันเสาร์เอาเป็นว่าในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับบอกเลยว่า1ถ้าคุณรองานคุณได้งานนะคุณรอเงินคุณได้เงินเนาะแล้วก็มีโอกาสได้โชคลาภฟลุกๆด้วยและใครที่สมัครงานไว้รองานสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันเสาร์อาจารย์ถือว่าเยี่ยมครับนะแล้วก็ทำไปได้ดีได้ส่วนเรื่องงานอาจารย์มองว่าไม่ค่อยหนักนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับสามารถอยู่ต่อได้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะใจเย็นๆใจร่มๆนะในสัปดาห์นี้ก็อาจจะมีเรื่อง ทำให้ปวดหัวเล็กๆน้อยในช่วง พุธพฤหัสศุกร์นะแต่สัปดาห์ข้างหลังไปก็ถือว่าจะเป็น ทิศทางที่ดีนะครับ